ไปใส่ชุดไทยถ่ายรูปสวยๆ นั่งทานขันโตกริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
ทั้งช่วงเย็นแล้วก็ช่วงกลางคืนเลยเราพาทุกคนมาอยู่กันที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพ
นี่
แวะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าตอนนี้ทางโรงแรมเขามีบริการให้เช่าชุดไทยถ่ายรูปสวยๆในโรงแรมได้แล้วนะคะ เริ่มต้นประมาณ 800 ได้ทั้งชุดแล้วก็เครื่องประดับมุมต่างๆของโรงแรมนะคะ
และ
เหมาะกับชุดไทยจริงๆ ถ่ายออกมาสวยมากๆ แถมช่วงเย็นนะคะเขายังมีขายขันโตกริมน้ำแบบนี้ด้วย up บรรยากาศได้สวยเหมือนหลุดไปอยู่ที่ภาคเหนือเลย
เซ็ต
เปิดให้บริการทุกวันพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์แนะนำให้จองเข้าไปก่อนนะ จะได้ที่นั่งวิวสวยๆเซตอาหารก็จะมีให้เลือก
และ
2 แบบนะคะ ก็คือขันโตกล้านนาเป็นอาหารเหนือ และขันโตกอีสานรวมอาหารอีสานรสเด็ดไว้ ขนมหวานก็มีให้นะสามารถนั่งทานไปแล้วก็
ส
enjoy กับบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปได้แบบนี้เลยทุกคน และนี่ค่ะเขายังมีค็อกเทลที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความเป็นไทยให้สั่งเพิ่มได้ด้วย ใครกำลังหาที่ดินเนอร์บรรยากาศดีริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆ ในสไตล์ขันโตกแบบนี้ลองมาที่โรงแรมแชงกรีล่านะคะ ไม่ได้เข้าพักก็จองมาใส่ชุดไทย
คะ
หรือว่ามาทานอาหารที่โรงแรมได้ถ้าอยากฟินแบบเต็ม
หรือ
max เลยลองจองมาพักที่นี่สักคืนค่ะ รับรองว่าบรรยากาศดีไม่เหมือนใครดูสิคะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจากในห้องแบบพาโนรามาแบบนี้เลย
ก็
ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวัน ช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำก็บรรยากาศดีได้ feel ทุกเวลา เหมาะกับมา staycation พักผ่อนกับวิวสวยๆ ใครกำลังหาที่พักวิวจึ้งๆ แบบนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน